Hello Hi สวัสดีค่ะ เราชื่อหาวอเจียวมนัสนัน Pool sawat Good morning teacher My name is มนัสนัน Pool sawat สวัสดีค่ะ หนูชื่อเด็กหญิงมนัสนัน Pool sawat มาจากโรงเรียนเพชรบูรณ์การ์เด้นฮิลล์วันนี้หนูจะมาเล่านิทานเรื่องฉลามยิ้ม เชิญรับฟังได้แล้วค่ะ Good morning Good morning Good morning to you Good morning Mister Rooster คาคาโดโดโด คาคาโดโดโด Good morning to you ไกลออกไปภายใต้ท้องทะเลลึก ที่ไม่เคยหยุดนิ่ง ณ ที่นั้นเป็นที่ของฉลามยิ้ม ผู้ที่ยิ้มเก่งที่สุด สดใสร่าเริงที่สุด เป็นมิตรที่ดีที่สุด น่าคบขันมากที่สุด ตัวโตที่สุด และมีฟันซี่ใหญ่ที่สุด กว่าบรรดาปลาทั้งหลายทั้งปวง ทุกๆวัน เจ้าฉลามยิ้มจะเฝ้ามองปลาแสนสวยที่พากันแหวกว่ายไปมา บ้างก็ดำน้ำเล่นกัน บางครั้งก็ว่ายดุกดิกไปมา บางครั้งก็ว่ายโถมหากันไปข้างหน้า หรือว่ายโถมหากันจนน้ำแตกกระจาย ยิ้มยิ้มยิ้ม ยิ้มมาหน้าตาหวานชื่น ยิ้มนี้ชีวิตเบิกบานสดชื่นอุราอย่ามัวรอ มายิ้มกันหนอเพื่อนเอ่ย ยิ้มยิ้มยิ้ม ยิ้มมาหน้าตาหวานชื่น ยิ้มนี้ชีวิตเบิกบานสดชื่นอุราอย่ามัวรอ มายิ้มกันหนอเพื่อนเอ่ย ฉลามยิ้มอยากจะร่วมว่ายไปกับฝูงปลาพวกนั้น แต่คราวใดที่มันอ้าปากส่งยิ้มให้กับปลาพวกนั้น ฮ่า ปลาพวกนั้นก็จะแตกตื่นหนีหายไปหมด ลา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  ลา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  ลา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  ลาลาลา 你和我一起玩吗？我不想客，一起玩，因为你太大了。โทรมาเล่นกับผลไม้ฉลามยิ้มชวนปลาเทวดา ฉันไม่เล่นกับเธอหรอก ตัวเธอใหญ่เกินไป ปลาเทวดาตกใจกลัวจนตัวสั่นพลางส่ายหัวปฏิเสธ รีบว่ายหนีไปอย่างรวดเร็วกว่าปกติ ปลาปากเป้ากลางเล่น ฟางฟาง ดัดลูกฟันลากสมัยชา Oh no, I don't want to play with you because you have big teeth. น่าสนุกจัง ฉลามยิ้มหัวเราะคึกคัก ฉันไม่เล่นกับเธอหรอก ฟันเธอใหญ่เกินไป แต่ปลาปักเป้ารีบสูดลมจนตัวพอง คล้ายกับลูกบอลที่มีหนามแหลมคมไปหมด แล้วพุ่งทิ่มที่ปลายจมูกของฉลามยิ้ม ผู้ที่น่าสงสาร โอ๊ยเจ็บจังเลย เจ็บจังเลย มาทิ่มเขาทำไมเนี่ย เขาอุตส่าห์ยิ้มให้ ปลาดาวกำลังเต้นระบำบิดตัวไปมา ลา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  ลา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 น่าสนุกจัง ฉลามยิ้มหัวเราะคึกคัก ฉันไม่เล่นกับเธอหรอก ตัวเธอใหญ่แล้วฟันเธอใหญ่ขนาดนั้น แต่เจ้าปลาดาวกลับหมุนตัวตีลังกาไปตามพื้นมหาสมุทรไปให้ไกลที่สุดเท่าที่มันจะทำได้ ฉลามยิ้มยิ้มอ้าปากกว้างให้กับเจ้าแมงกะพรุนฮ่า โอ้ยน่ากลัวจังเลย แล้วเจ้าปลายักษ์ฮ่า โอ้ยน่ากลัวจังเลย แล้วเจ้าปลาดุกฮ่า โอ้ยน่ากลัวจังเลย แต่ปลาพวกนั้นรีบว่ายหนีเจ้าฉลามยิ้มไปให้ไกลที่สุดเท่าที่มันจะทำได้ ใครๆก็พากันหวาดกลัวฟันซี่โตสีขาวของฉันไปหมด ฉันไม่อยากยิ้มอีกต่อไปแล้ว โลโลโลยาบแชกดีดาลสตรีมแมลี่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 ไลฟ์บาลรีมโลโลโลยาบแชกดีดาลสตรีมแมลี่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 ไลฟ์บาลรีม ตูมซ่า ฝูงปลาขับพลิกตัวด้วยความแตกตื่นและแหวกว่ายไปมาอย่างรวดเร็วกว่าปกติ ฉลามยิ้มเฝ้ามองอยู่ห่างๆ ครั้งนี้มีสิ่งผิดปกติเกิดขึ้นปลาเหล่านั้นกำลังจะถูกต้อนเข้าไปในอวนของชาวประมง ช่วยด้วยช่วยพวกเราด้วยคุณฉลามยิ้ม ฉลามยิ้มว่ายวนเวียนไปรอบๆอวน มันจะทำอย่างไรดีนะ มันจะช่วยปลาพวกนั้นได้อย่างไร สิ่งเดียวที่ฉลามยิ้มทำได้ก็คือ ยิ้มปากกว้าง ฮ่า ชาวประมง ร้องเสียงหลงพลางปล่อยอวนที่หนักอึ้งลงไปในน้ำฉันกลัวแล้วฉันกลัวแล้ว โฮเล่พวกเราปลอดภัยแล้วขอบคุณมากฉลามยิ้ม ในเวลานี้ภายใต้ท้องทะเลลึกก็จะเห็นฉลามยิ้มกับเพื่อนๆแหวกว่ายไปมาอย่างสนุกสนานพร้อมกับยิ้มปากกว้างโอทะเลแสนงามฟ้าสีครามสดใส มองเห็นเรือใบ แล่นอยู่ในทะเล หาดสวยงามเห็นปู ดูสิดูหมูป่า กุ้งหอยนานา อยู่ในท้องทะเลอยู่ในท้องทะเล นิทานเรื่องนี้สอนให้รู้ว่าอย่าดูคนที่รูปลักษณ์ภายนอกให้ดูที่จิตใจของเขาเจี๊ยเจี๊ยขอบคุณค่ะ